ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินเหมาะปลูกบ้านนะครับของเราติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับถนนนะครับเพิ่งจะลาดยางใหม่ๆเลยนะครับไฟฟ้านะครับเราก็มีแล้วนะครับเป็นไฟ3เฟสด้วยนะครับน้ำประปานะครับเราก็มีแล้วนะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลปลายกัดอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราเนื้อที่8ไร่2งานกับ79ตารางวานะครับของเราเหมาะปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับก็ได้นะครับไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านมีนะครับของเราติดถนนด้วยนะครับวันข้างหน้านะครับเผื่อเราอยากจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปประมาณ1กิโลนะครับเราจะไปถึงอนามัย ปลายกัดนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง อำเภอบางซ้ายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลกับอีก600เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น3263นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ7กิโลกับอีก300เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่77กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่78กิโลนะครับ ของเราติดถนนเผื่อเราอยากจะเปิดร้านขายของนะครับของเราเหมาะเลยนะครับเพราะว่า ถัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับจะมี ชุมชนเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับเนี่ยครับจะมีโรงเรียนนะครับอยู่ด้านในนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่ครับเสาใหญ่โตมโหฬารนะครับ <laughs> นี่เขาเรียกว่าใหญ่สะใจนะครับนี่ครับของเราประมาณนี้นะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตของเรานะครับประมาณต้นเสาไฟฟ้าต้นที่2นะครับเลยไปหน่อยนะครับครับของเรานะครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ37เมตรนะครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็ความลึกด้านนี้นะครับจากตัวนี้นะครับเราลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับครับความลึกด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ440เมตรนะครับ ครับแล้วก็ส่วนช่วงด้านท้ายนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ35เมตรนะครับด้านหน้าของเราจะกว้างกว่าหน่อยนะครับด้านท้ายจะแคบกว่านิดเดียวนะครับ ของเราจะเป็นแปลงที่กำลัง ข้าวกำลังเขียวสวยเลยนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 330,000นะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เหมาะปลูกบ้านสวนนะครับหรือว่าจะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับก็ได้นะครับเนี่ยถมให้เท่ากับถนนนะครับเนี่ยครับปลูกบ้านขายของได้สบายๆเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทาง ถนนลาดยางนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับครับและเส้นนี้นะครับรถ ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า คนที่เขาไปรับลูกๆนะครับรับหลานๆนะครับเลยเขา นะที่รถวิ่งไปเนี่ยครับ ทางนั้นจะไปทาง โรงเรียนนะครับ เนี่ยแม่นะครับ เขาจะไปรับเด็กๆนะครับเนี่ยเผื่อเราข้างหน้านะครับเนี่ยข้างหน้าที่ติดถนนนะครับเปิดเป็นร้านขายของได้นะครับ เราวิ่งออกไปนี่นะนี่ครับ ก็จะเป็นอนามัยอบตนะครับ อยู่นี่ครับประมาณ1กิโลนะครับ วิ่งไปนี่นะนี่ครับ นะครับกลางคืนนะครับเราก็มีไฟส่องทางนะครับเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไฟส่องทางก็มีนะครับ และไฟ3เฟสด้วยนะครับ นี่นะครับ แนวขอบเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะนี่ครับ ครับผมย้อนกลับไปนี่นะนี่ครับนี่คือด้านหน้านะครับอยู่ที่37เมตรนะครับ ครับแล้วก็ความลึกด้านนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ลึกไปถึงช่วง ด้านท้ายเลยนะครับ ด้านนี้จะลึกอยู่ที่ประมาณ420เมตรนะครับ ของเราจะเฉียงนิดนึงนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ วันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่8ไร่2งาน79ตารางวาด้วยนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 330,000 นะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ครับวันนี้ผม bye bye ขอบคุณครับ